หลายคนเป็นหนี้นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเป็นหนี้ท่วมหัวขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะก่อหนี้โดยไม่รู้ตัวค่ะวันนี้เฟิร์นก็อยากจะนำเคล็ดลับมาบอกกันนะคะว่ามี 5 อย่างที่เราไม่ควรก่อหนี้โดยเด็ดขาดมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะข้อแรกก็คือก่อหนี้เพื่อไปเที่ยวนะคะหลายคนบอกเครียดจากงานเหลือเกินนะคะก็เลยอยากไปเที่ยวไม่ว่าจะในหรือว่าต่างประเทศโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยต้องใช้เงินเยอะนะคะแล้วก็ตัดสินใจไปรูดบัตรแล้วก็ไปใช้เงินล่วงหน้าเพื่อไปเที่ยวต่างประเทศจริงอยู่ค่ะกลับมาอาจจะมีรูปสวยๆอวดเพื่อนๆนะคะแต่สุดท้ายก็ต้องเครียดหนักกว่าเดิมเพราะว่าก็ต้องกลับมาชำระหนี้ที่เราไปก่อเอาไว้ความสุขชั่วคราวอาจจะไม่ได้ทำให้เราสบายไปตลอดชีวิตแต่จะสร้างความเครียดให้เรายาวกว่าเดิมก็ได้อย่าก่อหนี้ไปเที่ยวเด็ดขาดเลยค่ะข้อ 2 ก็คือการก่อหนี้เพื่อไปซื้อของขวัญนะคะบางคนบอกมีเงินไม่พอแล้วก็อยากจะได้ของขวัญตามเทศกาลให้ครบทั้งครอบครัวลูกหลานหรือแม้แต่เพื่อนฝูงอย่าลืมนะคะว่าบรรดาลูกหลานครอบครัวหรือเพื่อนฝูงของคุณไม่ได้รักคุณที่ของที่คุณให้เขาหรอกค่ะแต่คุณควรจะเป็นแบบอย่างนะคะในการใช้ชีวิตด้วยความเสียสละประหยัดอดออมแล้วก็มีน้ำใจในเรื่องอื่นๆมากกว่าเฉพาะเรื่องของสิ่งของที่เป็นแค่เปลือกนอกเท่านั้นต่อมาก็คือบรรดาการก่อหนี้เพื่อเสื้อผ้ากระเป๋าหรือแม้แต่รองเท้านะคะโดยเฉพาะบรรดาคุณผู้หญิงค่ะเห็นป้ายเซลล์เนี่ยทนไม่ได้เลยนะคะต้องรีบเข้าไปหาเลยถ้าไม่จำเป็นเราใส่เสื้อผ้าที่สะอาดแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องมานั่งเหนื่อยกับการผ่อนชำระหนี้จะดีกว่าค่ะต่อมาก็คือบรรดาแกดเจิตต่างๆโดยเฉพาะหนุ่มๆทั้งหลายนะคะหลายคนเนี่ยชอบซื้อบรรดาแกดเจิตเพื่อหวังนะคะว่าจะได้เป็นคนที่ตามเทรนด์แล้วก็ได้รุ่นใหม่ล่าสุดมาครอบครองแต่อย่าลืมนะคะวันหนึ่งที่คุณซื้อแกดเจิตใหม่มาปุ๊บก็จะมีรุ่นใหม่ล่าสุดกว่าออกมาเสมอในเวลาอันรวดเร็วดังนั้นอย่าไปเร่ตามเทคโนโลยีเลยค่ะยังไงก็ไม่มีทางทันสุดท้ายค่ะก็คือการก่อหนี้เพื่อแต่งงานนะคะจริงอยู่ค่ะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราควรจัดให้เต็มที่แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าผลสำรวจจาก Emory University ที่แอตแลนตาเขาบอกไว้เลยว่าคู่รักที่ใช้เงินแต่งงานมากเกินความจำเป็นแล้วก็ต้องก่อหนี้เพื่อแต่งงานจะมีชีวิตคู่ที่ไม่มีความสุขไม่เหมือนกับคู่รักที่ประหยัดเงินนะคะก็แน่ละค่ะก็เขาต้องก่อหนี้มีความเครียดสุดท้ายจะใช้ชีวิตสุขได้อย่างไรเพราะว่าพอแต่งงานใช้ชีวิตคู่ปุ๊บอย่างแรกที่ต้องทำก็คือใช้หนี้แทนที่จะเป็นการสร้างครอบครัวนะคะก็เป็น 5 อย่างนะคะที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมก่อหนี้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อหนี้เพื่อการท่องเที่ยวซื้อของขวัญเสื้อผ้าหรือแม้แต่แกดเจิตและการแต่งงานค่ะ